สหกรณ์การเกษตรจัดตั้งขึ้นจากสมาชิกเกษตรกรที่ประสบปัญหาประกอบอาชีพการเกษตรคล้ายกัน ร่วมลงทุนและดำเนินธุรกิจเพื่อประโยชน์ของสมาชิก สหกรณ์การเกษตรผู้เลี้ยงสัตว์ระยอง จำกัด คืออีกหนึ่งตัวอย่างของความร่วมมือ ความเสียสละ และความมุ่งมั่นของเกษตรกรไทยในการสร้างสรรค์อนาคตที่มั่นคงยั่งยืน ย้อนกลับไปเมื่อปี 2518 ท่ามกลางความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ ราคาผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะสุกรกำลังตกต่ำ ในขณะเดียวกันเกษตรกรยังถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลาง สิ่งเหล่านี้จุดประกายให้เกิดการรวมตัวเพื่อนเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรในจังหวัดระยอง เพื่อหาทางออกด้วยพลังของความสามัคคี จุดเริ่มต้นเล็กๆนี้เองกลายเป็นรากฐานของสหกรณ์การเกษตรผู้เลี้ยงสัตว์ระยอง จำกัด ที่ก่อตั้งขึ้นด้วยเป้าหมายเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของสมาชิก โดยสมาชิกผู้เป็นเจ้าของ ตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษ สหกรณ์แห่งนี้ได้พัฒนาและขยายการดำเนินงานออกไป โดยมีแนวทางสำคัญในการส่งเสริมอาชีพให้แก่สมาชิกหลากหลายสาขาได้แก่ ส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงสุกร ซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมของสมาชิกตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงแพะเพื่อเพิ่มรายได้เสริมแก่สมาชิก ส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงไก่ไข่ ไก่เนื้อหลากหลายพันธุ์ เช่น เรดฮอร์น โรสไทย รวมทั้งมีการเลี้ยงเป็ดไข่อีกด้วย สหกรณ์ได้มีโครงการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี โดยร่วมมือกับศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์อ่างดอกกลาย จัดอบรมให้กับสมาชิก พร้อมทั้งจัดหาพันธุ์และอุปกรณ์ที่จำเป็น เช่นเครื่องฟักไข่ นอกจากนั้นสมาชิกปลูกวัตถุดิบเป็นอาหารสัตว์เอง เช่น ถั่ว ข้าวโพด แหนแดง และล่าสุด การส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงปลานวลจันทร์ เพื่อใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้น สหกรณ์ได้ส่งเสริมให้มีการอบรมเรียนรู้การแปรรูปไข่เค็ม และการแปรรูปสินค้าเกษตรอื่นๆ เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิกอีกทางหนึ่งด้วย ไม่เพียงแค่การพัฒนาอาชีพที่เป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาสหกรณ์ การเชื่อมโยงระหว่างสมาชิกยังทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน สหกรณ์กลายเป็นพื้นที่ของการเรียนรู้ การแบ่งปัน และการพึ่งพาตนเอง ด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือที่เกิดขึ้น สหกรณ์การเกษตรผู้เลี้ยงสัตว์ระยองจำกัด จึงกลายเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำงานร่วมกัน เพื่อประโยชน์ที่ยั่งยืนและเจริญรุ่งเรืองในระยะยาว ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ